สวัสดีครับผมกฤษณาแสงแก้วอาชีพผมรับราชการ นะครับอยู่ที่ บ้านวัดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนอาชีพ เสริมของผมก็คือขายบ้าน ขายที่ดินออนไลน์ทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์นะครับแล้วก็ขายต้นไม้ออนไลน์นะครับทุกอย่างผมจะใช้อินเทอร์เน็ตทำอยู่ที่บ้านนะครับโดยใช้ระบบ Attraction Marketing บวกกับ Internet Marketing นะครับ บล็อกนี้นะครับบล็อกนี้ผมเขียนขึ้นมาเพื่อเล่าถึงประวัติความเป็นมาของชวนชมนะครับชวนชมยักษ์ซาอุนะครับสายพันธุ์ยักษ์ซาอุที่ชื่อว่ายักษ์บ้านวัดนะครับหรือเพชรเมืองคงนะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เนื้อหานะครับเนื้อหาผมคัดลอกนะครับเนื้อหาที่เป็น บทความนะครับผมคัดลอกมาจาก ท่านมหาคำหนึ่งนะครับซึ่งท่านได้ลงไว้นานแล้วขอ มาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอนมัสการขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ผมนะครับใช้ชื่อบล็อกนี้ว่าเปิดตำนานชวนชมนะครับเปิดตำนานชวนชมยักษ์ซาอุ นะครับภาคแรกนะครับเป็นภาคหนึ่งนะครับ ส่วนในเนื้อหาในครั้งต่อๆไปนะครับผมจะทำเป็นรูปวิดีโอนะครับเป็นในรูปแบบของวิดีโอเพื่อ เล่าถึงประวัติของบุคคลต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอเอ้ยขออภัยครับที่เกี่ยวข้องกับชวนชมยักษ์ซาอุนะครับหรือยักษ์บ้านวัดนี้นะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ